ขอหนึ่งนาทีไวๆเลยไปรถ
อ่ะน้ำต้นนะครับ
ครับผมสังรบทอกันเนตครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดร้อย
ร้อยสิบแปดครับ
วันนี้มาเกินเท่าไหร่ครับ
อ่าเกินจุดเก้าวันนี้ครับ
เราคุมมากี่โลกันหน้านี้
ผมมาประมาณสามสี่โลครับ
สามสี่โลนะ เราซ้อมอยู่ที่
อ่าตอนนี้อยู่ที่มราชภัฏสุรินทร์ครับ
ครูบังผู้ซ้อมมีใครบ้างครับ
อ่าครูปางครูสอนก็จะมีพี่เพชรแลนด์เหมือนเดิมครับ
ครับผม
ครับผมเป็นเนี่ย
เรามีหลาย ๆ คนนะ
ครับผม
นะเก็บตัวมารวมๆกี่วันนะ
อ่าประมาณสองสามอาทิตย์ครับ
สองสามอาทิตย์นะหลังจากชนะใครมา
ครับผม อ่าตอนนั้นก็กล้าพยักครับผม
กล้าพยักนะวันนี้เขาส่งของใหญ่มาเลย รักดินแดง เคย
วันนี้ก็ทำเต็มที่ครับ
เคยเจอกันไหม
อ่ะน่าจะยังไม่เจอครับ
แล้วเห็นรูปร่างดูดูฟอร์มมายัง
อ่าก็พอดูแล้วครับวาง
เป็นไงเขามีอะไรมาบ้าง
วางแผนมาแล้วครับก็รอดูเลยกันครับ
อ่า ได้เดี๋ยวค่อยบอกกันเวทีบนเวทีเนาะนะครับผมอ้าวเราได้เคลื่อนไหวกี่ไฟต์แล้วปีนี้
ครับผม อ่าปีนี้ได้เคลื่อนไหวเพิ่งไฟต์ที่แล้วครับไฟต์เดียว
เพิ่งไฟต์ที่แล้วไฟต์เดียวนะอ่าอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม อ่าตอนนี้สิบแปดครับจากสิบ
คนจังหวัด
อ่าเป็นสุรินทร์ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ไปปล่อยมันอ่าห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
ปืนเพเราเป็นมวย
เป็นเป็นมวยครับมวยสองครับครับ
ซ้ายหรือขวา
อ่าเป็นมวยขวาครับ
สูงร้อย
ประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าๆนะครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วครับ
นี่ก็นานครับเขา
เกินร้อยนะ
ไม่ถึงครับ
อ่าไม่ถึงครับประมาณประมาณ
ประมาณห้าสิบหกสิบนะครับ
อ่าฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ครับ เอ่อฝากเป็นแรงเชียร์เป็นแรงใจให้ผมด้วยครับอ่าลูกหลานชาวสุรินทร์ครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
เออโชคดีน้อง
น้ำต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับรังแดงสามพยนครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัดร้อย
สิบแปดครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
ก็ผ่านครับ
ผ่านเลยนะ น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
ก็สามสี่โลครับ
สามสี่โลนะ เราซ้อมอยู่ที่
ทีเด็ดเก้าเก้าครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ก็มีพี่ๆที่ค่ายครับ
ครับผมไฟต์นี้เราคุมมากี่โลเนี่ย
สามโล
อ่านะเราซ้อมรวมๆทั้งหมดกี่วันเลย
สี่โลได้ ก็เร่งก็ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ประมาณสองอาทิตย์นะ เราช่วงหลังเราเป็นไงบ้างผลงาน
ก็แพ้สองแพ้น็อกสองทีแล้ว
แพ้แพ้สองไฟต์เลย
ครับ
นะ แพ้ใครมาบ้างนะ
แพ้น็อกเตียวฮุยครับแพ้น็อกตะวันฉายครับ
ครับผม อ่าสองคนเลยนะวันนี้เจอกับ
ครับ สั่งลบครับ
สั่งลบนะ เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหมเนี่ย
ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เขาก็มีศอกมีเข่าครับ
อ่า แล้วเราวันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆ ดักเตะ ดักอะไรเราครับ
ก็เรื่อยๆฝีมือเรา
ครับ
นะครับอ่ะวันนี้ต้องแจ้งเกิด
ครับผมวันนี้
อายุอะไรแล้วครับ
สิบเจ็ดจะสิบแปดครับ
คน เท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดจะสิบแปดครับ
สิบเจ็ดจะสิบแปดละเราคนจังหวัด
ครับ มาสารคาม
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ห้าเจ็ดห้าแปด
พื้นเพเราเป็นมวย
เข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
เจ็ดห้า
เราชกมวยมารวมเท่าไหร่
สี่สิบกว่าครั้ง
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ขอพี่น้องช่วยเชียร์ครับเที่ยงนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ